สวัสดีครับพี่น้องปองปงพี่น้องปองไปมื้อนี้มาแล้วครับ
ตั้งเลยบอกเองเลย
ทีมงาน
ใจว่าลองแม่เต้นไปจักบาท
นะครับ มาแล้วสวนมนต์โฮเซลนะครับ พี่น้อง
ที่จะต่อสายด้วยแล้ว
ดีครับพี่น้องช่องจ้าออก้
สวัสดีครับโอ
ให้มันเรียบให้มันเรียบร้อยจะเว้นไหม
มาแล้วครับพี่น้องโอ้อาจารย์นักดนตรีจังมาน้ำหลัง
ครับครับเดี๋ยวตามมาเขาตั้งเค้รื่องทางเขาเป็นหนึ่ง
ครับโอ
เอารับงานเท่าไหร่ก่อนแม่เจะพาพเพิ่นถาม
เป็นนักดนตรีคอนไว้ครับคอนไว้
ลงทางนั่นตี
ฮะ
ลงทางนี่ตีคือ
โอ้ยกับบ่ลงละมาตั้งหลักอยู่เมืองละเอียดฝนตกค่ำครับฝนตกค่ำ
โอ้โอ้โอ้เออคือดู
ย่าน ย่านฝนค่ำเครื่องเสียง
ยานฝนห้ำโอ้ นี่ครับท่าน โกศกอุเทน เรามาแล้วครับพี่น้อง
มวนน้ำกันเอาซ้ำนี่ละตั้งฟังกัน
มือแรงมวนน้ำกันนะ มือแรงไรสดซ่องเสียวอักไปลำเพิ่น
โอ้
ทั้งกว้างชัดนี่ละแคนแคน
เอา
นี่ครับพี่น้องครับบรรยากาศ ซุ่มเชียว ยำแรง อุ้ย
ไปเลยถ้าไม่ค้าไปหาตาสังเลย
เอาระบบเสียงดีๆเรื่องมาแรงเลย
โอ้ของเท่
โอ้เห็นว่าจังสิน้อยๆแข็งๆดังดีเด่น
อูทีนซาวรับงานเท่าไหร่ก่อนจะออกกันมา
ฮะ
ใช้อันใช้นักร้องน้ำ
นี่เลยครับนี่เลย
ไปแดกเงินมาสแกนสม
นักร้องนำ ไปแลกมาไว้ไรแม่
นี่ละนี่ละนกร้องน้ำ
เดี๋ยวแม่ไปแลกเงินไปอันเฮ็ดพวงมาไล่กันเด้อ
โอ้นี่ครับ
ป๋าทอนไม่ยกป่านเนี่ย
อ่ามึง กูรถเดียว
แอมแอม
ไปไปยังก่อนไปนครพนม
โอ้ยไปสักการะพระธาตุพนมครับ
โอ
เขาเรียกว่าไม่นำส่งมาขายมือนี่
้
ผมบ่ท่านไหนเอามาครับเพราะว่ามันนั่น
เออเอออย่าเพิ่งเอาพูดแล้วช่วงออกทำพูดละตอนนี้อย่าเพิ่งเอามานี่มันอันเสีย
ฝนอยู่ ฝนมันฝนเนาะ
เออ นี่ครับพี่น้อง เป็ดซาอุ
นี่สองเบิ้ง
โอ้ยสอนลำโพง
อันเป็นเจ้าเอาไข่มาแก่ให้นะมันเดือดเดือดเดือด
เนี่ยในนะครับ พาวเวอร์วะนี่
เอาเลยเอาเลยเอาเลยแอม
โอ
เอาแบบ
้
โอ้โหอันอันนี้กับเพื่อนด้วยมั้ย
ฮะหูจะซื้อพอแล้ว
ตึกสองผิวซะเนาะเจ้า
มันคือว่าไปทอด
บ่อยบ่เปิดไรได้ก็บ่เป็นหยัง
ว่าได้มาเฮ็ดซอยเด้อมาตอดคือบ่ว่า
เอาจ้าจ้าทีมงานสิบท่านแรงอันท่านงานหมดแรงเพิ่น้
โอ ยกะบ่ว่ามีหมอลำนอนลืมเอาสุดเต็มมานำ
เอาเดินไฟ
มันบ่มีหุ่นนี่
อ่ะ
มา
ไฟ
ปลั๊กไฟ ก็ปลั๊กไฟ
เอาใส่ปากกับปากไหนเอามาไหม
อยากไปบ่
กับกับบรรยากาศนะครับ
เอาปากมา ปากเจ้าดิ
ยามค่ำยามแลง บรรยากาศร่ม หนาววีวีนะครับพี่น้อง
มันสิมีอีกอยู่พอวันที่สิบหก
บรรยากาศดีนะครับ โอ้อันนี้มิกนะครับมิก
นี่
แม่แดงจังไรกับมาครับอีแม่แดงสายจวดนะครับพี่น้อง
ตั้งไม่ออกออกตั้งไม่ออก
ฮะ
เก็บคลิปอยู่เก็บคลิปอยู่
ทำเราสั่งแล้วเขาก็จะได้ไปหา เนี่ยมาขวดด้วย
จันแม็กไก่โอ้
ครับ
คือบ่บอก
เรื่องหมดละ
เราปักกันนั้นเจ้าก็มาก็ได้ปักหลังบ้าน
ก็ถึงไม่มีปากเงาพอดีวะ
ไปเลย ไปเลย
เปิดเพลงฟังมาเลย
แม่เปียมเหมือนอะไรแม่นั่น ไอ้ดีได้ไม่แดงแล้วล่ำจนไม่โอเคแล้วจวดแล้วเด้
ไม่ต้องรอแม็กกี้มาแม่นไม่ไม่รับเราจะตั้งคีย์บอร์ดตั้งตั้งอย่างเดี๋ยวเราเข้ามาดอก
จะเปิดเพลง เปิดเพลงหาอะไรยนบ่
บ่บ่ล้าง บอกล้าง
โอ้แจ็คไหนวะเดี๋ยวเดี๋ยวไม่แจ็คยังวะเปิดได้อยู่เปิดที่
จัดรถจัดรถเรียบร้อย แผนพร้อม
เอาอุปกรณ์จันแม็กกี้มาก่อนครับเดี๋ยวคนตามมา
แม่น
ไปทีละเรา
ต้องไล่เซิร์ฟเซิร์ฟให้พี่น้องเบิ้ง
ต้องพูนเจ้าของเพิ่นพูนแล้วมา นี่ครับ
บอกว่าตั้งเป็นข่าวๆเบิ้งเบิ้งเบิ้งค่าโทรศัพท์ผมนะ
บ่แม่นเอาขึ้นล็อก
จ้างถือพี่บ่ โอเค
นะ
นี่ครับก็บรรยากาศ
ต้องมีแนวล็อกกัน
ร้านค้าใช้ยี่ใช้ไม่ยี่ตอบ
นี่คีย์บอร์ดอาจารย์เมื่อกี้ครับพี่น้อง โอ้ มาแล้ว
เอ็ดข่อยมันอยู่ป่าไส
เก็บเก็บกันเปล่าลง
วิกลุ่มวิสาหกิจชุมชนพันสรหกร่วมร้าน
นี่แล้ว
ร้านรองเท้า ข่อยก็ได้อยู่หันนี่ข่อยอยู่นี่
เบิ่งตะมิกพี่น้อง
อร่อย
แล้วก็รถแห่บุญบุญขึ้นบ่
เอาสิครับเอาสิค่ะ
รถแห่มืออื่น
เอา มื้อนี้มือ เป็นห่อต้มบ่
มื้อนี้มือโฮมแหม่
อืม
เนี่ย อะไรอ่ะ
โอ้ยอย่าเพิ่งมาเด้อรถแห่เด้อลิขสิทธิ์เด้อ
จำแจกคู่เลยนะ
บรรยากาศยามค่ำยามแลงนะครับ
กูสิไปออกโหนกระแสแล้ว รัฐบาลนี่ซื้อเลขบ่เคยถือเสีย
ไรอ่ะมันดับ
แมนสิไปออกโหนกระแสแล้ว
เอามึงหันรักมึงมาหา
เอาเจ้าสองไปให้ลูกไปหยิบพ่วงกันหล่น
สามสองคือสองสามคือเด้งหน้าตายนี่
บรรยากาศนะครับ อยู่บ้านแม่อสมครับพี่น้อง นี่บริเวณ บ้านแม่อสมโอ้เพิ่นมีรถ รถเกี่ยวนะครับ พี่น้องบ้านเพิ่น หลังนี่ครับ บ้านหลังใหญ่นะครับ บ้านแม่อสมนะครับพี่น้องมื้อนี้มายามบ้านเพิ่นเป็นคืนวันคืนที่สี่แล้วบุนะครับ วันที่สี่วันที่สามก็ไปรับงานมินินะครับ วันที่สี่ก็จะเข้าสำนักงานนะครับพี่น้อง ฝากพี่ฝากน้องนะเด้อนะครับ กดติดตามช่องเสี่ยอ๊อกเป็นกำลังใจให้กับเสี่ยอ๊อกเนี่ยนะครับ พี่น้องที่พยายามสร้างสรรค์เฮ็ดคลิปให้พี่ให้น้องเบิ่งนะครับ นี่ถ่ายคลิปบรรยากาศให้พี่ให้น้องเบิ่งนะครับ กับบรรยากาศต่างๆนะครับ ช่วงนี้ก็บ่ได้เข้าสำนักงานก็นะครับจักหน่อยก็สิเข้าสำนักงานก็สิไปถ่ายอยู่ในสำนักงานพุ่นล่ะครับให้พี่ให้น้องเบิ่งนะครับ นี่อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณพี่ขอบคุณน้องเด้อจังมาพบปะกันในคลิปต่อไปครับ